ทุกคนลองนึกภาพดูครับ วันหนึ่งมีเสียงออดดังที่หน้าประตู คุณเปิดประตูออกไป แล้วก็ได้เจอกับหุ่นยนต์ humanoid หน้าตาหล่อเหลามากนะครับ โดยหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยแบ่งเบาภาระในบ้านของคุณนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยยกของหนักๆ ช่วยทำความสะอาดบ้าน ช่วยพับผ้า หรือแม้แต่เก็บจานไปล้างนะครับผม อันนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องแต่งหรือว่าเป็นนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าวันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของหุ่นยนต์ตัวนี้ได้แล้ว ในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าคุณมีเงินซื้อเนี่ย โอเคผมดีใจด้วยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณคาดหวังจะให้หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานแบ่งเบาภาระคุณได้เหมือนคนจริงๆเนี่ย อาจจะต้องคิดใหม่ครับ ไอเดียของหุ่นยนต์ Humanoid เนี่ยมันมีมาสักพักใหญ่ๆแล้วทุกคน ที่เราเห็นบ่อยๆก็อาจจะเป็นของ Tesla เนาะที่ชื่อว่า Optimus นะครับ ตัวนั้นก็ออกแบบมาให้ช่วยงานแบ่งเบาภาระในบ้านนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ถามว่าพร้อมขายหรือยัง ยังไม่พร้อมครับ เขาใช้งานในพื้นที่ปิดในโรงงานของ Tesla ก่อน เพื่อเป็นการฝึกฝนวิชาอะไรก็ว่าไปนะครับ โดยทาง Elon Musk เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะวางขายภายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่ว่า Elon Musk สัญญาเรื่องเวลาทีไรนะครับ เราต้องฟังหูไว้หูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาของ XPENG นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Iron โอ้โห เดินเปิดตัวยังกับเดิน Catwalk Victoria's Secret นะครับผม แล้วก็มีเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่ผมอยากจะเอามาพูดในคลิปในวันนี้ครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ NEO หุ่นยนต์ Humanoid ตัวแรกจากบริษัท หนึ่ง เอ็กซ์ ครับผม โดยที่ทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้เจ้า NEO มาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของเจ้าของในบ้านนะครับผม แล้วก็อยากคืนเวลาคืนความอิสระให้กับเจ้าของบ้านเนี่ยได้เอาเวลาไปทำสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำนะครับ และผมก็ต้องบอกเลยว่า หนึ่ง เอ็กซ์ น่าจะเป็นบริษัทแรกๆเลยนะครับ ที่เปิดให้คนธรรมดาสามารถ pre-order หุ่นยนต์ตัวนี้ไปใช้ในบ้านของตัวเองได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาขายจำนวนจำกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเพราะอะไรนะครับ ทีเนี้ยมันมีปัญหาครับทุกคน ผมได้ไปเห็นช่อง The Wall Street Journal ครับ เขาได้รับเชิญจากทีมงานนะฮะให้ไปสัมภาษณ์ ซี อี โอ แล้วก็ได้ไปดูการทำงานของเจ้าหุ่นยนต์ NEO ตัวนี้เนี่ยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ผลสรุปก็คือเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ทำอะไรแบบอิสระเองแทบจะไม่ได้เลยครับ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นการเปิดประตูต้อนรับคนเข้ามาในบ้านเหมือนอย่างตัวโฆษณาที่เขาโชว์ในวิดีโอนั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่เขาบอกว่าเฮ้ยช่วยไปหยิบน้ำในตู้เย็นให้หน่อย หุ่นยนต์ก็เดินไปเงาะแงะเงาะแงะเงาะแงะเปิดประตูได้บ้าง เปิดไม่ได้บ้างนะครับ เราก็ใช้เวลานานมากๆในการหยิบน้ำหนึ่งแก้วจากตู้เย็นนะฮะ หรือแม้แต่ตอนจะเอาจานเข้าไปล้างในเครื่องล้างจานนะครับ เขาก็ต้องใช้เวลานานมากๆเลยในการเปิดตู้ล้างจาน หยิบจานเข้าไปใส่ทีละอันแล้วก็ปิดตู้นะครับ ผมคิดว่าในคลิปเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที เพราะสิ่งที่ทำทั้งหมดในคลิปนั้นเนี่ยมาจากการควบคุมของทีมพัฒนาที่ใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็รีโมทควบคุมครับทุกคน ทีนี้หลายคนคงจะคิดแบบผมแล้วนะครับว่า เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ หุ่นยนต์ยังไม่พร้อมขายนี่หว่า คือก็ต้องบอกว่าทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ยังไม่พร้อมขายแบบ mass production เป็นหมื่นบ้านเป็นแสนบ้านแน่นอนนะครับ สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คืออยากให้ผู้ใช้งานยินยอมนะครับให้ทีมงานจากบริษัทเนี่ย remote access เข้าไปควบคุมหุ่นยนต์ใช้งานจริงในบ้านของคนต่างๆนะครับ เพื่อให้หุ่นยนต์ได้เรียนรู้ว่าการทำงานแบบคนจริงๆต้องทำอย่างไร ทาง ซี อี โอ เองเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานได้เหมือนคนจริงๆภายในช่วงเวลา ห้า ปี ห้า ปีเป็นเวลาที่นานมากนะครับทุกคนคำถามก็คือทำไมต้องใช้เวลาในการเทรน เอ ไอ เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมเลยอยากยกตัวอย่างบริษัทหนึ่งที่เขาเก่งมากๆในการเทรน เอ ไอ ด้วยข้อมูลมหาศาลนะครับ ก็คือ Tesla นั่นเอง Tesla เนี่ยเขาเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเขาชูโรงเรื่องระบบการขับขี่อัตโนมัติหรือว่า Full Self Driving มากๆ อารมณ์แบบว่าคุณแตะหน้าจอหนึ่งที รถยนต์จะพาคุณจากจุด A ไปจุด B โดยที่ไม่ต้องแตะพวงมาลัย ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง หรือว่าไม่ต้องหลบสิ่งกีดขวางเลย แม้แต่ครั้งเดียวนะครับผม Tesla เนี่ยเขาพัฒนาระบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หรือว่าเกือบ สิบ ปีเข้าไปแล้วนะครับ รถยนต์ เอ ไอ ของเขาเนี่ยต้องเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของคน รวมถึงสภาพแวดล้อมจากหลายๆที่ทั่วโลกนะครับ คำถามก็คือเขาเอาข้อมูลเหล่านั้นมาจากไหน เทรน เอ ไอ ได้ยังไงตั้ง เก้า ปีนะครับ คำตอบก็คือ ทุกคนที่เป็นเจ้าของรถ Tesla นั่นแหละครับ คือการเทรน เอ ไอ ที่ดีมากๆ รถยนต์ขายไปเป็นล้านๆคันใช่ไหมทุกคน แล้วคนก็ใช้งานกันตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าในเวลาที่เราขับเนี่ย เอ ไอ มันกำลังเรียนรู้เลยครับว่าพฤติกรรมการขับของเราเป็นยังไง รวมถึงใช้กล้องที่อยู่รอบคันรถเนี่ยเรียนรู้สภาพแวดล้อมของถนนในหลายๆประเทศทั่วโลกพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลมา Headquarter เพื่อประมวลผลแล้วเทรน เอ ไอ ต่อไป อัปเดตให้รถของคุณในอนาคตให้ฉลาดขึ้นได้อีกนะครับ แต่กลับกันเลยนะครับ เจ้าตัว NEO เนี่ยมันจะมีความยากตรงที่มันต้องเรียนรู้จากการใช้งานจริงในบ้านของลูกค้าหลายๆคนนะครับ ทุกคนลองคิดดูตอนเราเป็นเด็กอ่ะเรายังต้องใช้เวลานานมากๆในการฝึกเดิน ฝึกหยิบจับของหรือว่าฝึกทำอะไรที่มันแบบเนาะใช้ร่างกาย physical เยอะๆอะไรพวกเนี้ยหุ่นยนต์จะใช้เวลานานแค่ไหนก็ลองคิดกันดูนะครับ เหมือนกับว่าเราจ่ายเงิน เจ็ดแสน ไปเพื่อที่จะมีเด็กเบบีอีกคนหนึ่งมาอยู่ในบ้านนะครับผม แล้วด้วยความที่หุ่นยนต์มันมีกล้องมันมีไมโครโฟนนะครับเราก็อาจจะกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวของเรานิดนึงทางผู้พัฒนาเขาบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องห่วงเวลาที่หุ่นยนต์ของเราทำงานเนี่ยนะมันมองมาเจอเรามันจะทำการเบลอหน้าของเราโดยอัตโนมัตินะครับหรือว่าถ้าคุณไม่อยากให้หุ่นยนต์เข้าไปในห้องใดห้องหนึ่งเนี่ยสามารถตั้งโปรแกรมไม่ให้หุ่นยนต์เข้าไปได้นะครับผมก็คือพูดง่ายๆถ้าคุณไม่ยินยอมให้หุ่นยนต์มันทำงานมันก็จะไม่ทำงานนะครับแต่ว่าการเรียนรู้ของ เอ ไอ ก็จะถูกหยุดชะงักไปด้วยเหมือนกันอันนี้ก็น่าคิดนะครับแล้วถ้าคุณคิดถึงเรื่องของ เอ ไอ ครองโลกนะครับผมทางบริษัทเขาก็ได้คิดไว้แล้วนะครับว่ามันจะไม่มีทาง override คำสั่งใหม่ให้ต่อต้านเจ้านายของมันเหมือนในหนังไม่มีแน่นอนนะครับเขาบอกว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย physical ของเขาทางกายภาพของเขาเนี่ยสามารถยกของได้หนักกว่าหกสิบกิโลกรัมนะครับ เขาตั้งโปรแกรมไว้ว่ามันจะไม่มีทางโยนของหกสิบกิโลกรัมใส่เราอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยโต๊ะอย่างเงี้ยมันจะไม่โยนโบ๊ะใส่เรานะฮะหรือว่าเวลามันอยู่ในครัวมันจะไม่เปิดแก๊สเอง มันจะไม่เปิด ไฟขึ้นมาเองหรือว่ามันจะไม่จับมีดทำครัวหรือว่าของที่มีความแหลมคม ขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง <laughs> หลอนจัดนะครับสุดท้ายนะครับทุกคนจากคลิปโฆษณาจากคำโฆษณาของเขาเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนคำสัญญาเนาะซึ่งในทางธุรกิจแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคำสัญญามันไม่ควรจะเป็นของที่เราเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราจ่ายเงินของเราไปเราก็คาดหวังให้ฟีเจอร์ของหุ่นยนต์ตัวนั้นเนี่ยใช้งานได้อย่างที่เขาโฆษณาเนาะแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าหุ่นยนต์จะส่งมอบในปี สองพันยี่สิบหก มันจะทำแบบนี้ได้ แต่ผมต้องจ่ายเงินตอนนี้เนี่ยนะมันก็น่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้มันเหมาะกับกลุ่มที่นิชมากๆนะครับจะมีแค่คนกลุ่มน้อยๆเท่านั้นที่ได้ทดลองใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ก่อนซึ่งก็ต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็ต้องให้ first adopter ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยพัฒนาหุ่นยนต์ให้สามารถทำงานได้เหมือนคนจริงๆนะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่าหุ่นยนต์ humanoid พวกนี้จะมาช่วยเหลือพวกเราได้มากน้อยแค่ไหนมันจะสามารถพัฒนาไปทำอะไรได้บ้างในอนาคตนะครับแล้วมันจะส่งผลต่อคนในอนาคตอย่างไรบ้างถ้าทุกคนมี humanoid อยู่ในบ้านนะครับคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าพูดคุยมากๆนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย